ถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น ไปนำพ่อจ่อยเลยครับพ่อจ่อยก็ คิดว่าแม่นตัวนี้เพราะว่าหนึ่งนิมิตเล่าเพราะว่าเราดีมา3 งวดแล้วครับ
จ้ะ
งวดที่พ่อจ่อยบ่ถือนั่นเราก็บอกพ่อจ่อยอยู่แต่ว่าพ่อจ่อยบ่เสียเรา ก็สั่นพ่อจ่อยบ่เป็นจังซี่ บาดนี้งวดนี้ ตัวเดียวแล้วตีให้ตัวเดียว งวดบางหนึ่งหันแล้วตีให้3คู่352แล้วก็342 341
งวดของพานน่ะ
แมนงวดบางพาดมา
เอางวดนี้พ่อจ่อย
เอางวดนี้เล่าตี5
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อจ่อยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อ
นี่ละเลขงวด
มาตามแนวทางพ่อจ่อยเนาะ วันที่ผ่านมาเฮาตีบ่ถือเนาะพ่อ
แมนแมนรุด
วันที่
เพราะว่า FC ก็ได้อยู่น้ำประมาณจาก300กว่า
หืม
ที่โทรมาเอา
จ้า
สำหรับผู้โทรมาของสุดท้าย
แมนครับโค้งสุดท้ายมือสุดท้าย
FC เพิ่นตีให้ถือว่าตีพ่อจ่อย
แมนฟังเบิ้งดีๆแล้วไปตีเอาหนึ่งพ่อจ่อยสิบ่เอาเลขมีที่มา เพราะว่าเลขมีที่มานี่เฮ็ดพ่อจ่อย2 งวดแล้วครับกันเราก็เฮ็ด FC พ่อจ่อยพร้อม
อืม
พ่อจ่อยก็ได้บอกกับเพิ่นแล้วว่าบ่เอาบ่ปล่อย ก็คือเลขของพ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยสิเว้าสู่ฟัง เบิ่งโลดว่าแม่ยิ่งผู้หนึ่งพ่อชาย2 คนมันสิคล้ายๆคลึงกัน หนู3 ตัวเอาหัวแลนลงมา ตายตัวหนึ่ง
ฝันบ่
แมนครับ
งวดใดนี่พ่อจ่อย
งวดนี้ละ
โอ้งวดวันที่16ที่จะถึงนี่แม่นบ่
แมนครับ
ฝันแล้ว
ตายตัวหนึ่งครับ
ผู้หญิงสองคน
บ่แมนครับ
วางได้ก่อน
งวดก้อนงวดก้อน
โอ้นะงวดก่อน
งวดก้อน
อันนี้งวดนี้วางได้ก่อนพ่อจ่อย
หนู3 ตัวเอาหัวแลนลง เอาหัวลงมา
หนู
หนูสามตัวเอาหัวลง
ตัวหนึ่งตาย
ปริศนาอีกแล้ววานนี่
ตัวหนึ่งตาย
บ้านนี้กับยายแขวดำมา ยายแขวดำมาหา
อู้ยายเขียวดำกลับมาแล้วบ่
แมนครับยายแขวดำกลับขึ้นมาแล้ว ยายแขวดำแล้วมากับเด็กน้อยผู้หนึ่ง ก็เป็น3 คนคือเขา เล่าเอาพระที่อัดกรอบแล้วมาให้พ่อจ่อยองค์หนึ่งครับ กระจังแต่เบิ่งว่ามันสิเป็นยังไงยายแขวดำเราบ่ตัวดอก
จ้า
พ่อจ่อยตีไว้เลขยายแขวดำนี่มันสิแมนหรือบ่แมน789ครับ
จ้า
789หรือว่ามันสิเป็น389ก็ว่าบ่ได้คือบางหัน
ค่ะ
เลขหนูนี่พ่อจ่อยตีไว้ตัวเดียวครับ คือ51ครับ
หนู
แมน
สามตัว หันหัวลงมา
หันหัวลงมาก็คือ56กัน
ตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง จังเถอะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมนจังซี่ล่ะ
FC ผู้เพิ่นตีให้แม่นๆนะเพิ่นตีให้ไปพอจ้อย
ตีแล้วครับตี560ครับ
จ้า
560
หนูสามตัวเอาหัวลงตายตัวหนึ่ง
แมน แมนแต่ว่าเพิ่น การนั่นอยู่เพิ่นว่า มันสิบ่เป็น301บ่
เอาเลย
เพิ่นว่า
เจ้
เพิ่นคือเพิ่นตีเป็น560หนูสามตัวเอาหัวลงตายตัวหนึ่ง
หนูสามตัวเอาหัวลงมาตายตัวหนึ่ง
แม่น
เอาคือเป็น
ตายตัวนึง
หนูหอยหัวลง
560
เพิ่นว่าเอาหัวลงเลย มันว่ามันต้องเป็น6เพิ่นว่า
จ้ะ
เอาหัวลง มันตกเป็น60แล้วว่ะ เราก็ตีเลขแปลกๆคือเด้ไอ้นายนี่
แต่ว่าแห่งถือกติ
แต่ว่าถือคิดว่าบางหัน เราบอกว่า เก่งเอาเลย352มันก็ถือของเราอีหลีพอจ้อยได้100คูณ50ครับเลข3ตัว
ป้าดได้ทั้งตัวทั้งเต็งตัวนี้
แล้วก็ได้เลข2ตัวอีก20ตัว
นั่น
เหยียบบ่ถือเหยียบบ่ได้ เหยียบบ่เสียเล่าคันเล่าว่าคันบ่เสียเจ้าจ้างก็บ่ได้เจ้าตีเลขบ่ถือไปซั่นแล้วว่า
FC แปลให้ตีให้มันบ่พ่อจ่อย
แมน คันผู้ใดอยากไปนำพ่อจ้อยก็คือ
โอ้
เลขที่เราตีวังหนึ่งก็คือ560ครับ
งวดวันที่16นี่
แมนครับ มันสิคือนั่นบ่เราก็ ว่าคันสิตีหลายก็หลายตัวโพดคือวังหันว่าซั่นเอาตัวเดียวนี่ละเอาว่าซั่นพ่อจ้อยว่าซั่น ตัวหนึ่งนี่มันสิเป็น301
301คือบ่มีพ่อจ่อย
บ่มีก็บ่เอาหัวมันละ
บ่เขียนบ่
บ่เขียนบ่พ่อจ่อย
มันหลายตัว
ให้ฟังเอา
ฟังเบิ่งดีๆครับเล่าตีตัวหนึ่ง301ครับ พ่อจ้อยตี701ครับ แต่ว่าบ่เอาลงในหันครับพ่อจ้อยเอาเลขย่ายเขียวดำครับ เลขย่ายเขียวดำนี่สิเป็น789เพราะว่าเรายื่นพระองค์หนึ่งให้พ่อจ้อยครับ แต่เบิ่งว่าพ่อจ้อยสิตีถือหรือบ่ถือระวังเลขหนูกับเลขย่ายเขียวดำเลยเลขผู้ใดสิแม่นสิคิวหรือว่ามันสิเข้าทั้งสอง เพราะว่าหนูมันหันหัวลง เลขย่ายเขียวดำนี่เป็นเลขบนอยู่แล้วล่ะเลขเราเป็นเลขบนอยู่แล้ว ก็ช่างเถอะเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น ว่างั้น ผู้ใดก็หัวซักหัวขวมลงครับเลขที่มาเลขอยู่ในใจนั่นล่ะ
ปริศนาความฝันนี่ยังก็พ่อเอาไหมนะ ยัง
หนูสามตัวแลนลงมาเอาหัวลง แลนลงมาแล้วมาตายตัวหนึ่ง
เอาฟังเด้อครับลองแปลความฝันพ่อจ่อยเราก็คอมเมนต์ใต้คลิป
ผู้ใดแต่แปลความฝันพ่อจ่อยนี่ได้โลดครับเพราะว่าหนึ่งความฝันพ่อจ่อยนี่บ่เคยหลุดครับแต่ว่าพ่อจ่อยนี่เป็นหยังคือตีบ่ถือจักเทื่อมีแนวมาบังมาหยังตลอดสองงวดแล้ว หนูสามตัวแลนลงมาเอาหัวลงครับแลนเอาหัวลงตัวหนึ่งตายครับ หนูสามตัวแต่ว่าสามมันจะเป็นหลักร้อยอีกบ่เท่านั้น ขั้นหนูสามตัว ถ้ามันเป็นหลักร้อยมันก็จะเป็น301 701ที่พ่อจ่อยยืนเบิ่ง นี่ซ้ำนั่น
จ้ะ
ขั้นตีไปหลายตัวมันก็หลายตัวเพิ่นว่าบ่ต้องตีไปหลายตัวดอกพ่อจ่อยว่าซั่นงวดนี้ตีให้ตัวเดียว ที่ย่ายนั่นตีแล้วว่า เอาหัวลงแล้วว่าเอาหัวลงมิแต่เลขหกเท่านั้น560แล้วว่า ตายตัวหนึ่ง
ตายเป็นศูนย์
ตายเป็นศูนย์
หามาแต่ใส่ละพ่อจ่อย
ห้านี่คือเพิ่นตีเอาจากพ่อจ่อยครับ
อ๋อ
พ่อไส้เป็นห้า
อืม
นั่นแหละ มันสิบ่เป็นสามอีกบ่มันสิมาลำเลียงไล่เถอะบ่เปอร์เซ็นต์
หนูสามตัวนี่ติ
ตามที่จริงนี่พ่อจ่อยคันบ่พื้นพ่อจ่อยมักนี่พ่อจ่อยมักสามครับเลขหลักร้อย สามมันก็สามอยู่แล้วคนก็สามคน หนูก็สามตัว
จ้า
มีเด็กน้อยมานำยายเขียวดำผู้หนึ่งสามกับพ่อจ่อยครับ แล้วเราก็ยื่นพระที่อัดกรอบให้บ่แม่นพระเหรียญเป็นพระคือพระพุทธรูปนี่แต่ว่าตัวองค์ตัวประมือนี่แหละ แล้วยื่นให้พ่อจ่อยพ่อจ่อยก็เลยรับเอามา อันนี้เป็นนิมิตที่ดีว่าเลขพ่อจ่อยสิเข่าบ่หวดนี่พ่อจ่อยสิตีถือบ่เท่านั้น ไปจังเถอะเบิ่ง ว่าย่ายนี่คติแม่นอีหลีเลขแล้วเขาอีหลีครับ เอาหัวลงเอาหัวลงนี่มีเลขตัวเดียวแล้วบอก
จ้าเอา
เอาหัวลง
เอาสิว่าพ่อ
เลขให้พ่อจ่อย
ตามนั่นเนาะ
เอาผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยเลขที่ย่ายอยู่ นั่นเพิ่นตีมาตัวเดียวหางเดียวครับ คือเลขพ่อจ่อยตีเลขย่ายเขียวดำกับตัวเดียวหางเดียวครับ คันผู้ใดบ่อยากซื้อหลายก็ พิจารณาเบิ่งว่าความฝันพ่อจ่อยนี่มันเป็นยังไง คืองวดก้อนนั่นละงวดก้อนนั่นแม่ยิ่งผู้หนึ่งพ่อชายสองคน ว่ามันออกลักษณะใด แต่งวดนี้หนูสามตัว แลนลงมาเอาหัวลง แต่ตัวหนึ่งแลนลงมาหอดขี้ดินตาย มันสิเป็นเลขล่างบ่เลขตัวนี้ มันสิเป็น301หรือ701คือพ่อจ่อย คิดไว้บ่ หรือว่ามันสิเป็นของยายครับ560ครับ
ค่ะ
ยายนี่ก็แปลกครับ เพิ่นอยู่เชียงใหม่เชียงรายครับยายนี่
ผู้เพิ่นแปลให้แม่นๆเนี่ย
แมนครับ ผู้นี้ก็ถือทุกงวดคือกัน
ค่ะ
แต่ยายแขวดำนั้นมากับเด็กน้อยครับในคืนเดียวกัน มากับเด็กน้อยผู้หนึ่งแล้วก็เอาพระที่อัดกรอบแล้วมาให้พ่อจ่อยองค์หนึ่งครับ ผู้ใดคิดอยู่ในใจยังแม่งแม่งผู้นั้นสิถือเลขครับ จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ่อยตีถือบ่ พ่อจ่อยตียายแขวดำเป็น9ครับ พระเป็น8ครับ พระเป็น8พ่อจ่อยเป็น7ครับ
ก็เลยเป็น789
แมนครับกระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
อ๋อ ค่ะ
พระนี่เป็น8บ่เป็น8คันพระผู้ใหญ่ก็เป็น9อันนี้เป็นพระพุทธรูปเป็นพระเป็นองค์ที่ ปั้นมาจังซี่ล่ะ เพิ่นยื่นให้พ่อจ่อยทอปมือนี่ล่ะ
จ้ะ
เอาว่าซั่นเอาไปนั่นว่าซั่น เอาไปเบิ้งเอาไปบูชาว่าซั่นแล้วว่ายายเขียวดำเราก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่กับเด็กน้อยผู้หนึ่งกำลังพ่อฉีด
ค่ะความฝันของพ่อในงวดวันที่ 16เนาะค่ะ
แมน เรียกที่มาอย่ามาถามพ่อจ่อยหัวซักลงถึง2 งวดแล้ว
เลขมีที่มานี่
แมนครับพ่อจ้อย
รับพร้อมบ่
ได้บอกครับฮะ
เป็นเลขลับพร้อม
รับพร้อม เมื่อเป็นเลขลับ
โอ้
ที่ไม่อยากเปิดเผย
อืม
จ้ะ
เพราะว่า2 งวดแล้วคันมันบ่เข้าก็คือจบจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ก็มีคน
เอาความฝันเนาะพ่อ
แมนเอาเลขความฝันพ่อจ่อยนี่ล่ะไปค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปขั้นรุดก็คือรุดพ่อจ่อยนี่ก็คือได้น้ำข้นเชียงใหม่เชียงราย พ่อจ่อยนี่ยังบ่ลุกขึ้นครับงวดก้อนๆน่ะลุกครับ งวดนี้พ่อจ่อยนี่แก้ขึ้น
มีกำไรบ่พ่อจ่อยมีกำไรบ่งวด
ได้กำไรหลายครับงวดนี้
โอ้ ถือหลายปานใดก็รวบรวมแล้ว
รวบรวมเราก็80,000 กว่าครับ
เอ้ย800,000
80,000